ในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ มีอึ่งอ่างตัวเล็กๆเดินไปมาตามหญ้าสูง ไกลออกไป มีวัวตัวใหญ่กำลังกินหญ้าอย่างสบายใจ
คุณวัวครับ ฉันอยากจะตัวใหญ่และเท่เหมือนคุณบ้างจัง บอกฉันหน่อยต้องทำอย่างไร
เธอลองพองตัวให้ใหญ่ขึ้นดูสิ แต่ฉันคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะตัวใหญ่เท่าฉัน
อึ่งอ่างหยุดชะงัก โดยจ้องมองไปที่วัวตัวใหญ่ด้วยความอิจฉา เจ้าอึ่งอ่างจอมอิจฉา กระโดดอย่างรวดเร็วมาหาเพื่อนของมันที่บ่อน้ำ
วันนี้ฉันไปเจอวัวตัวใหญ่ เขาช่างเท่มากจริงๆ น่าอิจฉามาก ฉันอยากจะตัวใหญ่และเท่เหมือนเขา
มันเป็นไปไม่ได้หรอก พวกเราเป็นเพียงอึ่งอ่างตัวเล็กๆ ลืมมันเสียเถอะ อึ่งอ่างพยายามพองตัวให้ใหญ่ ความอิจฉาของมันแสดงออกอย่างชัดเจน
ฉันตัวใหญ่เท่าวัวตัวนั้นหรือยัง เธอช่วยดูให้หน่อย
ยังเลย ต้องใหญ่กว่านี้อีก
ฉันจะลองอีกครั้งนะ ฉันตัวใหญ่พอ หรือยัง เธอช่วยดูให้ฉันอีกที
ก็ยังเล็กอยู่ดีนะ ถ้าเทียบกับเจ้าวัวตัวใหญ่นั่น ต้องใหญ่กว่านี้อีก เจ้าอึ่งอ่างจอมอิจฉา พองตัวอย่างสุดแรง ตัวของมันตึง และอ้วนกลม โดยที่มันไม่รู้ตัวว่ากำลังจะมีอันตรายกับตัวเอง ในที่สุด สิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ท้องของมันแตกกระจาย เจ้าอึ่งอ่างจอมอิจฉา ตกลงไปในบ่อน้ำทันที เพื่อนของเขาจ้องมองไปที่บ่อน้ำอย่างสลดใจ เจ้าอึ่งอ่างจอมอิจฉาจมหายไปแล้ว การสูญเสียครั้งนี้ทำให้บรรยากาศดูเงียบงันและเศร้ามาก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าหลงตนหรือพยายามเป็นในสิ่งที่เกินกำลังของตนเอง